ขอเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้อาตมาภาพ พระครูปรัชญวุฒิอาภานันโทเจ้าวาดวัดจันทร์ประดิษฐาราม ได้นำคณะสงฆ์วัดจันทร์ประดิษฐารามและญาติโยม ที่ได้มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันพระวันศุกร์ วันนี้ได้มีโอกาสมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าของพระสารีบุตรของพระโมคคัลลานะ ในวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะยังมีเวลาเหลืออีก 2 วัน นะอาตมาภาพนะก็ขอเรียนเชิญ พระคุณเจ้าพระเถ ระนะพระ ภิกษุสงฆ์สามเณรและก็ขอเจริญพร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกา ที่ยังไม่มีโอกาสได้เดินทางมานะตอนนี้ก็ยังมีเวลาเหลืออีก2 วันอาตมาภาพก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุนะณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงยังมีเวลาเหลืออีก2 วันขอเจริญพร
ก็เจริญพรอาตมาพระครูใบดีกาสมพลขันติโกผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแก้วตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็รู้สึกเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากราบพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุถือว่าเป็นมงคลของประเทศไทยและก็เป็นปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เรียนเชิญสาธุชนทุกคนทุกท่านได้มีโอกาสมาเพราะว่าวันนี้ก็เหลืออีกเพียงไม่กี่วันก็จะปิดแล้วนะเป็นโอกาสดีที่ในรอบ 70 กว่าปีก็เป็นได้เนาะที่มีโอกาสก็ขอเจริญพร
ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่านวันนี้ เป็นวันที่ได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุอาตมามาจากวัด หัวถนนเหนือ ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ได้มา กิจนิมนต์จากญาติโยมและบังเอิญได้มา เยี่ยมพระที่วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม และพระท่านก็ได้ให้มา นิมนต์มากราบพระบรมสารีริกธาตุเป็นความภาคภูมิใจของความที่เป็นคนไทยชาวพุทธ ที่จะได้กราบพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นโอกาสดี การที่จะมีพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระครสาวกพระโมคคัลลาพระมหาธรรมเสนาสารีบุตรเถระเจ้าและพระมหาโมคคัลลานะผู้เลิศด้วยปัญญาและเลิศด้วยฤทธิ์ ซึ่งเป็นคู่อัครสาวกของพระพุทธเจ้านี้เป็นสิ่งที่ได้ยาก โอกาสที่จะได้กราบพระบรมสารีริกธาตุพระ อัครสาวกทั้งคู่นี้เป็นความโชคดีของคนประเทศไทย ขอเชิญชวนทุกท่านมาอีก2 วันที่จะถึงข้างหน้า วันที่ 2 ที่ 3 มีนาคมนี้ถ้ามีโอกาสเจริญพรทุกท่านมากราบพระบรมสารีริกธาตุด้วยกัน เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่จะมีโอกาสอย่างนี้ ถ้ามาแล้วไม่รู้จะมีโอกาสเมื่อไหร่ ก็ขอความเจริญสุขจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านที่มากราบพระบรมสารีริกธาตุและเจริญพรญาติโยมท่านที่ได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุร่วมกันเจริญพร
เจริญพร อาตมาภาพพระมหาสตวัตวินยุวังโส วัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานคร ความรู้สึก ครั้งแรกที่ได้ยินข่าวก็ รู้สึกว่ามีความรู้สึกปีติยินดีอย่างยิ่ง ในเมื่อเปรียบเสมือนว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับพระอัครสาวก ทั้งสองคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้มาเยือนประเทศไทย แม้จะพระองค์ถึงจะ มาในรูปแบบที่พระองค์ยังไม่มีชีวิต ก็ถือว่าพระองค์นั้น มีชีวิต ได้มาโปรด ญาติโยมสาธุชนชาวไทยพุทธบริษัทชาวไทย ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งของชาวไทยเพราะฉะนั้นอาตมาภาพอยากจะขอเชิญชวนสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ยังไม่ได้เดินทางมาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอัครสาวกก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมได้ สละเวลา อันมีค่า เพื่อมา สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลอุดมมงคลแก่ชีวิตของตนสืบต่อไป
อาตมาภาพพระภานุติตาสุทธิได้เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านผือ ก็รู้สึกมีความยินดี ปลาบปลื้มที่ได้มาสักการะ พระสารีริกธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ในปีที่แล้วก็ได้เดินทางไปประเทศอินเดียก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปกราบ ในวันนี้ท่านได้เสด็จมาถึงที่เมืองไทยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะให้พระคุณเจ้าทั้งทั่วประเทศและ ญาติธรรมทั้งหลายได้มาสักการะ ในคราวครั้งนี้นะ ก็เหลือเวลาอีกไม่มากเนาะคุณโยมเนาะก็กราบ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าได้เจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ยังไม่ได้มาก็ให้ได้มากราบ จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ยังความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาให้มากขึ้น ที่มีอยู่แล้วก็มีมากที่ยังไม่มีก็ขอให้มีที่ยังไม่มาก็ขอให้มาเจริญพร
วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุของพระตถาคตของเราก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอให้มา ร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระพุทธเจ้าของเรานะขอญาติโยมทั้งหลายที่จะว่างแล้วเรามีโอกาสก็ขอให้มาเพราะตอนนี้ ได้ ใกล้เวลาแล้วก็เหลือเวลาประมาณ2 วันเหลือเวลาประมาณ2 วันถ้าญาติโยมท่านใดว่างก็ให้รีบมาเพราะว่าการที่เราจะมีโอกาสได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ หาได้ยากมากถ้าเราไม่ได้เดินทางไปถึงอินเดียเพราะฉะนั้นทาง สำนักงานของทางข้าราชการเขาก็ได้นำอัญเชิญมาเพื่อให้สาธุชนชาวพุทธ ของประเทศไทยเราได้มีโอกาสได้กราบสักการะ และก็นิมนต์คุณพระคุณเจ้าทั้งหลายที่อยู่ณทุกวัดในประเทศไทยนี้ถ้ามีโอกาสก็ขอให้ได้มากราบสักการะเพราะพระตถาคตของเรา ฉะนั้นท่านใดที่ยัง ไม่มีกิจอะไรก็ขอเชิญนิมนต์ได้ครับขอเชิญนิมนต์ได้ อาตมาวันนี้ก็ว่างเสร็จจากภารกิจในการอบรมพระบาลี ก็ได้ถือโอกาสมา เพราะทราบว่าจะหมดเวลาแล้วก็เลย ต้องรีบมาวันนี้ นะขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกวัดขอเจริญพร ญาติโยมด้วยสาธุโยม
ชื่อวันฉัตรยานวัฒน์นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุนะครับ วันนี้ก็มาเป็นวันแรกเพราะพอดีติดธุระก่อนหน้านี้ครับ ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าขับรถมาก็ มีที่จอดรถสะดวก แล้วก็เข้ามาก็ได้ เวียนรอบพระบรมสารีริกธาตุเลยอะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ แต่ว่ามาตั้งแต่เย็นแล้วก็พอดีมีร่วมสวดมนต์ด้วย ก็เลยอยู่ร่วมสวดมนต์นะครับ
व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम् अप्पियेहि सम्पयोगो दुःखो पियेहि विप्पयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखम् संखित्तेन पञ्चुपादानखन्धा दुःखा।